เปิดงานเทศกาลยอนหอยหลอดและวัฒนธรรมพื้นบ้านละงูครั้งที่ 16 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นของตำบลละงู ที่องค์การบริหารส่วนตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล นายศักระ กปิลกาญจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลยอนหอยหลอดและวัฒนธรรมพื้นบ้านละงู ครั้งที่ 16 ประจำปี 2568 โดยมีนายธีรพงษ์ คุ้มเคี่ยม นายอำเภอละงู นายจำรัส ฮ่องสาย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลละงู พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน และประชาชนเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง เทศกาลยอนหอยหลอดและวัฒนธรรมพื้นบ้านละงูครั้งที่ 16 นี้ ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 จนถึงวันที่ 19 มกราคม 2568 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลละงู และบริเวณชายหาดบ้านหัวหินหมู่ที่ 1 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล และในวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ได้ปรุงอาหารจากหอยหลอดโชว์ ร่วมกับพี่หลวงจงและยายน้ำหมากด้วยค่ะ โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วย การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนและสินค้าพื้นบ้านที่มีคุณภาพ เป็นเอกลักษณ์ สอดคล้องกับวัฒนธรรม ประเพณีและวิถีชีวิตในแต่ละชุมชนของชาวตำบลละงู สำหรับหอยหลอดละงูมีเอกลักษณ์พิเศษคือมีขนาดใหญ่และเนื้อนุ่ม ซึ่งนายจำรัส ฮ่องสายอธิบายว่าเป็นผลมาจากความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสตูล จีโอพาร์ค ดินแดนฟอสซิล ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุสำคัญ ชาวบ้านในพื้นที่จะใช้เพียงปูนขาวและก้านมะพร้าวในการหาหอยหลอด โดยฤดูกาลที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงเดือนตุลาคม จนถึงเดือนมีนาคม เมื่อน้ำทะเลลดต่ำสุดค่ะ การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นของตำบลละงู ทั้งอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรม และผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้ชุมชนและท้องถิ่น รวมทั้งประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว และวัฒนธรรมพื้นบ้านละงู ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้นค่ะ และสร้างความตระหนักในคุณค่าของอัตลักษณ์ท้องถิ่นตำบลละงู ตลอดจนส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่สตูล News24 สถานีประชาชน นิตยาแสงมณีภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน